ช่วยผลักดันให้ถึงดวงดาว จึงมีชื่อว่าแพรว แสงทองครองใจแฟนแฟน ฝ่าด่านความรักจากสายเลือดมาสอนให้หนักแน่นแต่สิ่งที่หวังคือน้ำใจแฟนช่วยเปิดอ้อมแขนรับใจดวงนี้แต่สิ่งที่หวังคือน้ำใจแฟนช่วยเปิดอ้อมแขน ให้ชื่อ แพรวพราว ละหนทางดาว ก้าวมายืนจุดนี้ ย้อนมีบุพการี และแฟนที่ คอยเสริมสูง และแม้นสีดังบ่ลืมโลก แล้วยังคงคิดหอดพระคุณท่านแม่นบ่ลืม ลาภาความลา ใจเพียงยังบ่ปลื้ม น้ำตาซึมบ่เลือนหาย ขอบพระคุณ ทุกแรงใจ ทั้งมาลัย และรอยเหลือยิ่ง อาเสียงอยู่ใสเสียง ขอบคุณค่ะ ข้างนอกรีบเร่งเร็วไวนะคะ ฝากเสียงสำเนียงยังรอยผ่าน แฟนคำจากใจแพ้วพราวส่งมาแฟนจ้าแฟนแฟนอย่าเพิ่งดวงตาอย่าลืมหมอลำบานนาให้ดังก้องฟ้าเป็นดาวกลางใจฝากไว้กลางใจตลอดไปเด้อแฟนทุกคน จากนี้ บ้านนอกเดินทางแดนร้อนจากยโสธรมาพักผ่านท่ามกลางแสงไฟ ก้าวเป็นแดนเซอร์อายุสิบเอ็ดแม่เพียงข้างใจใฝ่ฝันมายืนหลังไฟพ่อผู้สมุนไพรผู้ชี้ทางนำบอกย้ำทุกคราศรัทธาผู้มีพระคุณ อบอุ่นแรงใจมากเหลือคุณหากแม่มองมาคงรู้ลูกสู้แค่ไหนแม่คือต้นแบบให้แพรวพราวเป็นเรื่องใจพวกคนนะมีน้ำใจคอยเอื้อเฟื้อมีตาปราณีให้ลูกได้ก็เพราะแม่ของคุณ ไม่กลัวชีวิตกับ ทำด้วยใจ ตั้งแม่เตือนนี้บอกท้องก่อนลำยังดังก็ ลูกขอสานต่อเจตนารมณ์ที่แม่พาสู้ ให้ลูกรู้เป็นลูกแม่รอยความจำ ให้ลูกรู้เป็นลูกแม่เทพผ่านร้อยพันจำ ขอเสียงนี้แดนเซอร์สาวหน่อยเร็ว องค์บัวแรงใจหากเหลือกันหากแม่มองมาก็รู้ลูกสู้แค่ไหนแม่คือต้นแบบให้แพรวพราวได้เห็นใจบอกคนมีน้ำใจบ่เหลือเพื่อมีตาบา ให้ลูกได้บอกแม่บอกชี และชีวิตถ้าทำด้วยใจ ตั้งแม่เตือนนี้บอกท้องก่อนลำยังดังก็ ลูกขอสั่งต่อเจตนารมณ์ที่แม่พาสู้ ให้ลูกรู้เป็นลูกแม่รอยความ ให้ลูกรู้ เป็นลูกแม่เทพผ่านร้อยพันจำ ใจพยายามในภาพความจำที่ลำบากแม่ใจพยายามในภาพความจำที่ลำบากแม่คำที่แม่บอกคำที่บอกแม่ จะเดินมาทางคำสอนของแม่ พลังด้วยใจแน่ว แฟน ขอเสียง ขอเสียง เสียงปรบมือสดๆพร้อมเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าเอฟซีข่อยมีแต่ผู้สาวอ่อยต่อยตัวนี้
สวัสดีค่ะ สะอ่อนพี่น้องสำโล่งใจเด้เนาะ
เอ้ย ข่อยบ่ว่าเจ้าเฒ่าดอก ถ้าข่อยก็ยังบ่เฒ่าข่อยยังสีเด็กน้อยอยู่
จะเป็นมาบอกอ้างพี่อ้างน้องน้อยได้สีเล็กน้อยนี่
โอ้ยลืมข้าวบ่แมนบ่ผิด
ว่าอย่างจะแม่
เด็กน้อยสีใหญ่ตัวละ
แรกๆนั่นแม่นอยู่เล็กน้อยสีเจ้าแม่
เออ เออ
บัดหลังๆมานี่พี่เจ้าแล้วสีเล็กน้อยเพิ่นว่า
เกิดมาบ่เคยย่านหยังเด้
เอ้าว่าจังสัน
ย่านอย่างเดียว
ย่านหยัง
ย่านเด้ย่านตีว่าเอ้ยนี่เท่า
นี่คือสิว่าตีกันหรอกเพราะว่าเขาแทงไปนั่นสองลูกแล้ว
อย่ามา อย่ามาเขาล่อค่ะ
เป็นไงล่ะ
เป็นอย่างสั่น
ล่อเขาไปเปิดแฟบ
อ่าน
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะเอ่ยเนาะขอบคุณหลายๆค่อยลูกสองเลยนี่ ห้าเดือนเลยได้นี่เอ้ย จักขักบอกขัก จะอ่อนจะของจะเป็นหีเขี้ยวหาเดือนก็ลองล่ำอยู่ว่าเช่า
เว่าอยู่นี่ย่อเจ้าของสมอง
ของโตเกียว ย่องเจ้าของลูกกับลูกคำลูกคุณ
อ่า
อ่ะ
เออตั้งแต่ท้องมาตั้งแต่เดือนแรกฮอดเดือนที่ห้าบ่แพ้จักเม็ด
เออแม่นบ่แพ้แล้วแต่ของแล้วมึงมูหักอยู่อ้อมวงอยู่
สมนำนาบักผัวมันหักแท่งข่อย บักเอ็นสี่บักนั่นแพ้ตัวเนาะมันบอก
เอา กูไม่ได้สีกูคือแพ้สนะ
เนี่ยอีลุย
อ่ะ หมอลำเรื่องนี่เขาล่ำเรื่องอย่างมาตี ล่ำเรื่องโดเรมอน
นี่อยู่บนเรื่องถูเล่บอลนั่น
ช่างเว้ยทำทาถามได้ดีกับเธอ
เออ
เลิศกิลี หมอลำอันนี้โมเมนหมอลำเรื่อง หมอลำซิ่ง
สิ่งแบบไหน
โมเมนซิ่งธรรมดาหมอลำ
สิ่งแบบไหน สิ่งเสียงสูงแท้
สิ่งตัวน้องมันสิ่งหมอลำซิ่งก็ธรรมดา
อย่าร้องเสียงสูงได้เครื่องเสียงสีดับ
โอ้ย
เมื่อนี้เปลี่ยนแล้วค่ะเออ ร่องดับคือสิหอบหาเมียรถมัน กูอยากหายคน เอาขอเสียงคนที่ว่ามีผัวได้เร็ว เออ
แบบเดียวกัน
ไงปะนี่บ่เคยสีกระสุมหีถิ่มโลด
ขอบคุณค่ะ
สีผู้เฒ่าได้ลูกบ่แล้วมันก็สีเขาก็ได้ลูกอยู่เด้
แพ้วเฮา แต่ว่าผู้สาวหน้าเวทีนี่มีแต่คนคือแพ้วเผา
คือมองไหนล่ะ
คือหมองไหนแม่เตี้ย
เออ
ได้ฟังเสียงห้องจีกจีกแล้วคือหมองว่ามันหีเขี้ยวคือแพ้วเผา
การหีเขี้ยวบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เป็นกันง่ายๆอันดับแรกคนหีเขี้ยวต้องสวย
ค่ะ เออ แรก
สองต้องเซ็กซี่
เออเซ็กซี่
สามต้องซี่ไม่เลือก
แสดงว่าที่แม่ลีก็สวยแม่ลีขนาดอันดับแรกต้องสวย เซ็กซี่ ที่ไม่เลือก อันนั้นว่ามันสีแล้วอีก
ได้ยัง
แม่ลีเฮ็ดหนาแอดเดาพี่น้องเบิ่งกันน่ะ เอาเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวพัชยาง
ค่ะ
เออดุดันไม่เกรงใจใคร
พ่อพ่อ
เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดเอกลักษณ์ประจำเมืองยโสธร
แจ่มแจ่ม
เมื่อแฟนๆไปยโสธรจะรู้ว่าเมืองยโสธรนั้นมีเอกลักษณ์
ค่ะ
ที่สวนพญาแถน
ค่ะ
จะมีพญาคันคาก
โอ๊ยตั้งโปรดโปรดอยู่ในเสียนบ่แม่
แน่แล้วเอาไหนๆก็มาแล้วยกมาจากเมืองยโสธรให้พี่น้องเบิ่ง
ที่รักที่รักทำงานเด้อวันนี้เมียด่าเด้อ
อย่าย่อลงไง
เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อ
อีลุย กูว่ากูไม่ได้คือขี่ขันข้างดอก
เพื่ออย่าง
ขี่ขันข้างมันคือกู
ขอบคุณค่ะอ้าวเพราะว่าอะไรใหญ่ทางล่ำสู่พี่น้องฟังสกนยกแรกแหกบาน เขาจื้อจะได้ยูเก้ผมแดงๆนี่ก็จื้อได้อยู่